ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Server Land Fin EP 1 โดยมีเลเวลสูงสุดอยู่ที่ 150 skill สูงสุดอยู่ที่ 127 Classic EP 14 อาชีพหมัดดาบพระนู เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศกิจกรรม CBT กันนะครับผม Let's go ถ้าคุณกำลังมองหาแม่ค้าในเซิร์ฟเวอร์ ranonline นี่เลยแม่ค้าตัวจี๊ดรับกด point กาชาประดับลดเปอร์เซ็นต์ run ทุกเซิร์ฟเวอร์ run ทุก EP การันตียอดขายมาทุกเซิร์ฟเวอร์ที่สำคัญ stream ด้วย ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ สวย โอ้เพิ่งได้คิวเดียวเฮียเตะตั้งนาน โอ้โหเหยียบไม่อยู่ โอ้โห สวย สวย โอ้โหสวย ขอเคียวสวย สวย พี่เอาดิ เฮียได้หมดเลยว่ากองนี้ ได้แค่เหยียบ 107เนาะ โอ้โห ฝากด้วยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์แลนด์เฟนน้ำมันมันนะ น่าจะปิด test วันนี้แหละเจอกันใหม่เปิดจริงนะครับผมฝากด้วยสำหรับเซิร์ฟเวอร์แลนด์เฟนนะครับผม นัวจัดขอบคุณครับ